ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับคีย์บอร์ดเคสอลูมิเนียมตัวแรกทาง SARU Space กันนะครับ รุ่นนี้คือ SARU Space KX-77 Yosemite ปกติหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับ SARU Space ในธีมอวกาศ แต่มารอบเนี้ย SARU พาลิงมาผจญภัยที่โลกของเรากันแล้วนะครับ Yosemite หรือที่รู้จักกันในฐานะอุทยานแห่งชาติเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ ความเขียวขจี และทิวทัศน์ที่มองไปก็มีแต่ความร่มรื่นสบายตา ซึ่ง SARU KX-77 นะครับได้หยิบเอาคอนเซปต์เหล่านั้นเนี่ยมาผสมกลมกลืนจนเกิดเป็นคีย์บอร์ดตัวนี้ขึ้นมา จุดเด่นคงไม่พ้นเรื่องคู่สีบน keycap ที่จะเป็นสีขาวและสีเขียวเข้ากันได้อย่างลงตัวทำออกมาแล้วสวยงามมากๆ เป็นแบบ PBT Dye Sub Cherry Profile และมีลวดลายที่บ่งบอกถึงความเป็นอุทยานแห่งชาติโยซิมิตี้ด้วยนะครับ เช่นปุ่ม ESC Arrow Enter Space Bar รวมไปถึงกิมมิคเล็กๆ อย่างตัวฟอนต์อังกฤษ YOSEMITE นะครับ หรือคำว่า Yosemite ซึ่งตรงกับชื่อคอนเซปต์ โดยจะมีการใช้สีเขียวแบบพิเศษ ถือว่าใส่ใจในรายละเอียดมากๆนะครับ ส่วนตัวฟอนต์อื่นๆ ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษเนี่ย ก็จะเป็นการใช้สีดำและสีเขียวแบบปกติทั่วไป มีความคมชัด และก็ดูออกง่ายมากๆ ภาพรวมของคีย์บอร์ดนะครับเป็นแบบอลูมิเนียมไซส์ 75%มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 1.6 กิโลกรัม เป็นรูปแบบ Gasket Mount ครับ มีตัว gasket ช่วยลดแรงต้านระหว่าง plate และเคส ทำให้เสียงพิมพ์เนี่ยมีความไพเราะและก็ได้feeling สัมผัสที่ดีมากขึ้น โดยเราจะมี sound test ให้ฟังในช่วงถัดไป แถมตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมาพร้อมกับปุ่ม knob ด้านขวาบนสำหรับควบคุมเสียง สามารถหมุนเพื่อเพิ่มลดเสียงได้ รวมไปถึงกด mute เสียงได้ และสามารถกดค้างไว้ 3 วิเพื่อให้ knob เนี่ยเป็นการปรับโหมดไฟและก็ความสว่างไฟได้นะครับ ตัวคีย์บอร์ดมีการวางรูปแบบเป็น slope ยกเหนือจากพื้นพอสมควรทำให้ช่วงการวางมือและนิ้วเนี่ยระหว่างการใช้งานมีความพอดีกับคีย์บอร์ดไม่สูงแล้วก็ไม่ต่ำเกินไป KX-77 เนี่ยจะมีให้เลือก 2 สีคือ White และ Black โดยจะเป็นสีที่บริเวณ top case แล้วก็ bottom case ครับ ซึ่งบริเวณ bottom case ของคีย์บอร์ดเนี่ยจะมีโลโก้จากทาง saru ยางกันลื่น 4 มุม แต่ว่าจะไม่มีที่ปรับระดับเพิ่มเติมนะครับ ส่วนใครที่ชอบไฟ RGB เนี่ยรุ่นนี้ก็ยังคงให้แบบจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ มีมาให้ที่ 16 โหมดรวมกับโหมดปิดไฟ ส่วนรายละเอียดการเล่นโหมดไฟบนตัวคีย์บอร์ดเดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดอยู่ตรงคลิปนี้เลยนะครับ สามารถกด pause เพื่ออ่านรายละเอียดได้ ยังไม่พอเท่านั้นนะครับเขายังมีในส่วนของไฟด้านข้างมาให้อีกด้วยทำให้ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมีลูกเล่นที่มากขึ้นครับ แถมสวยงามน่าใช้มากๆ ส่วนสวิตช์ที่มีให้เลือกเริ่มต้นนะครับจะมี 2 ออปชันก็คือ Luna Yellow เป็นแบบ Linear และก็ Galaxy Pink เป็นแบบ Tactile นะครับ ซึ่งเป็นสวิตช์จากทางแบรนด์ saru โดยตรง ให้feeling และเสียงกดที่ต่างกัน เดี๋ยวเป็นยังไงมาลองฟัง Sound Test กันครับ แต่ถ้าใครอยากเปลี่ยนสวิตช์เนี่ยรุ่นนี้ก็รองรับแบบ 5 pin PCB เลยนะครับ สามารถเปลี่ยนได้ทุกตัว รวมไปถึง PCB เนี่ยจะเป็นแบบ South Facing ด้วยทำให้การใช้ keycap แบบ Cherry Profile เนี่ยไม่มีเสียงไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นระหว่างใช้งานทำให้เสียงที่ได้จากคีย์บอร์ดเนี่ยมีความนุ่มนวลและก็น่าใช้งานมากขึ้นครับ การเชื่อมต่อเนี่ยให้มาแบบ tri-mode นะครับ รองรับทั้งแบบเสียบสาย Wireless 2.4 และก็ Bluetooth นะครับ โดยจะมีสวิตช์สลับโหมดที่เสียบสาย และก็ที่เก็บ USB receiver ที่ด้านมุมบนของคีย์บอร์ด โดยหากจะเชื่อมต่อแบบไร้สาย 2.4 GHz เนี่ยก็ให้สลับไปที่ 2.4 และสามารถกดฟังก์ชันบวก B เพื่อจับคู่ receiver ในกรณีที่คีย์บอร์ดหาสัญญาณ receiver ไม่เจอนะครับ ส่วน Bluetooth ก็สามารถกดจับคู่หาสัญญาณหลังเปิดสวิตช์ไปที่ BT โดยการกดฟังก์ชันบวก Z หรือ X หรือ C ค้างไว้สักระยะจนไฟกระพริบ แล้วก็สามารถจับคู่ได้ทันทีเลยนะครับ โดยเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยสูงสุดได้ 3 เครื่อง ส่วนใครใช้งาน MacBook เนี่ยไม่ต้องกังวลไปเลยนะครับ เพราะสามารถสลับ Layout ระหว่าง Windows และก็ MacBook ได้ โดยการกดฟังก์ชัน A เนี่ยจะเป็นการใช้งาน Layout ของ MacBook ส่วนฟังก์ชันบวก S จะเป็น Windows นะครับ แบตเตอรี่การใช้งานมีมาให้ที่ 4,000 มิลลิแอมป์ครับ ใช้งานได้ยาวๆเนี่ยอย่างต่ำ3สัปดาห์ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่ใช้งานด้วย ส่วนซอฟต์แวร์ก็มีให้ปรับใช้งาน โดยจะรองรับแค่ในส่วนของ Windows นะครับ ซึ่งสามารถปรับตั้งค่าต่างๆ ได้ทั้งตัวปุ่ม โหมดไฟ มาโคร และก็รีเซ็ตคีย์บอร์ดคืนค่าโรงงานได้ แต่หากใครไม่สะดวกรีเซ็ตผ่านโปรแกรมนะครับ ก็สามารถกดฟังก์ชัน ESC ได้ โดยกดค้างไว้สักระยะหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการรีเซ็ตค่าโรงงานผ่านตัวคีย์บอร์ดได้เลย และนี่คือทั้งหมดของ SARU YOSEMITE KX-77 นะครับ คีย์บอร์ดอลูมิเนียมตัวแรกจากทางแบรนด์ saru ซึ่งตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วทุกช่องทางนะครับ หากใครสนใจและชอบแบบไหนก็สามารถไปเลือกมาใช้งานได้เลย และนอกจากนั้นเนี่ยยังมีสินค้าอื่นจากทาง SARU Space อีกมากมาย สามารถดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ โดยในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ